ทุกคนอยู่ในความสงบขณะนี้กษัตริย์อิสราเอลพร้อมด้วยมเหสีมณีเสด็จแล้ว นี่คือ องค์กษัตริย์อิสราเอลและมเหสีละวดี ออกว่าขานกลางแผ่นดิน ด้วยทหารน้อยใหญ่คอยต้อนรับหน้าท้องพระโรงหลวง ขอบคุณท่านผู้ชมผู้มีเกียรตินะครับชาวนนทบุรีปทุมธานีนะครับและนครปฐม ที่ติดตามชม ขอบคุณท่านที่ชมไลฟ์สดทางบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณแรงใจแรงเชียร์และศรัทธาแรงความรัก ส่วนนะครับว่าผิดทางรัก จะสุดสนานขนาดไหน ต้องกราบขอบคุณอีกครั้งนะครับ มาลัยทุกพวงเงินทุกบาทที่นำมอบให้ นี่คือความรัก น้ำใจไมตรีจิตที่ท่านมีต่อพวกเราครับบ้านสุดที่รัก
ถวายพระโคมพระองค์อิสราเอล
เจ้าของพระเจ้าอิสราเอล
ข้าพเจ้าอิสราเอล ขอขอบใจทหารทุกๆคน ท่านนาอดิศร อินตรา อินทาอินทร พร้อมด้วยอารยันเพื่อนรักของข้า แล้วมึงชื่ออะไรวะไอ้นาย
ยังไงวะ
เขาถามมึงเนี่ยมึงมากับกูใหม่เนี่ยมึงต้องบอกเขามึงชื่ออะไร
เอ้าไม่ได้ยินหรือไงกูถามว่ามึงชื่ออะไรอะไรนาย
ก็ นั่นถูกแล้ว
พระองค์ท่านถามไม่ตอบมึงนี่วอนหัวขาดแท้ๆ
นั่นน่ะเมื่อกี้แหละถูกแล้ว
เจ้าทหารใหม่ เจ้าถูกแล้ว ถ้าหากว่าเจ้าเนี่ยสร้างชื่อเสียงให้อะไร
ไม่ใช่
มันชื่อไอ้โฮ่ไม่ใช่เหรอโฮ่โฮ่โฮ่
พ่อผมนี่ เมื่อกี้ที่ผมเรียกอะเมื่อกี้
ถูกแล้ว เมื่อกี้ อ๋อไอ้เมื่อกี้ ใช่ไหม ชื่อมึงแปลกนะเนี่ย
ไอ้นายนะเมื่อกี้ที่เรียกกันนะ
อ๋อไอ้นาย
ไอ้นายนั่นแหละ
ไอ้นายเออ
นั่นแหละ
ดีมากดีมาก
เมียพระองค์ท่านท้องเหรอ
ฮะ
ไอ้ที่เนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะ
นี่ยามีวอนหัวขาดนะ
เอาดีไอ้เหี้ยจะได้เปลี่ยนหัวใหม่กูเบื่อหัวเก่าแย่แล้วเนี่ย ผมก็ไม่มีจะตัดผมทีก็ต้องส่องกระจก
องค์อิราวดีท่านอวบอิ่มมิได้ท้องแต่อย่างใด
เอาล่ะ อ๋อผมฉันขอประทานอภัยด้วยพูดอะไรออกไปพระองค์ท่าน ทำไมก็ผมฉันสงสัยเหลือเกิน
สงสัยอะไรอีก
ไปเมืองอื่นเขาจะมีช้างปั้นสิงปั้นไว้หน้าเมือง แต่ทำไมฉะไหนเลยพระองค์ท่านเอาตัวกิเลนไปตั้งไว้ตรงนั้นเหรอพระเจ้าค่ะ
ไหนตัวกิเลน
นั่นน่ะสีส้มน่ะ
มันเป็นห่วงจุ้ย
นี่มึงว่าทหารเป็นตัวกิเลนอย่างนั้นเหรอ
เอาไอ้เหี้ยทหารน่ะ
ทหาร
โอ้โห
ทหารข้า
เหมือนกิเลนตากแดดแล้วแห้ง
มึงดูเข็มขัดทหารกู
ไหน
นี่มึงดู เข็มขัดทหารกูเป็นไงมุกด้วยนะมุกนะ
โอ้ย
เข็มขัดมุกนะเข็มขัดทหารกูอ่ะ มีไหมนี่เข็มขัดเพชรนี่กระจอกนี่กระจอกนี่เข็มขัดมุกทหารกูเนี่ย
โอ้แจ๋วแจ๋วโอ้ไอ้นี่ก็มีเข็มขัดมุกเลย
ไหน
เนี่ย
มีเหมือนกัน
เอาล่ะข้าชอบมันเหลือเกิน
ชอบใคร
เจ้านายเนี่ย
ชอบไหม
ดูมัน
เอาไปนอนด้วยทั้งคืนไหมล่ะ ชอบเอาไปนอนด้วย
มีอารมณ์ขันข้าชอบ
มีอารมณ์แก้วอารมณ์ถ้วยด้วยเนี่ยขันเขินจังเลย
เอาล่ะ ข้าต้องขอขอบใจทุกๆคนมากเลยนะ ที่อยู่เคียงข้างกับพระเจ้าอิสราเอล
เลยเก้า
รับใช้ข้าพเจ้า ว่าแต่เป็นยังไงบ้างอารยัน ตอนนี้ประชาราษฎร
ด้วยบุญบารมีของพระองค์ประชาราษฎรอยู่เย็นเป็นสุขเจ้าค่ะ
ขอเดชะพะยะค่ะขณะนี้อุเรนทรยกกองทัพมาหน้าเมืองแล้วพะยะค่ะ
อุเรนทร ไอ้กษัตริย์อุเรนทร มันเคยเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกับข้าพเจ้าอิสราเอล เหตุใดกัน มันถึงยกกองทัพมาที่นี่ เอวดี พี่อิสราเอลนะ จะเดินทางออกไปนอกเมือง เพื่อไปคุยกับ ไอ้อุเรนทรว่าตอนนี้นะ มันยกกองทัพมาทำไม พี่จะขอฝากให้เอวดีอยู่ที่นี่ ดูแลบัลลังก์แทนพี่
ระวังตัวด้วยนะเพคะ
ทุกคนพร้อมแล้วหรือยังวะ เดินทาง ไปหน้าเมืองกับกู ยกกองทัพไป มันยกกองทัพมาก็จะไปน้อยหน้ามัน
รับด้วยเกล้า ไปพวกเรา อย่าให้ไปดิ้นโยนหน้ามัน
เมื่ออุเรนทรยกกองทัพมาองค์อิสราเอลจำเป็นจะต้องปกป้องบ้านเมือง
เชิญมาได้เลยเบิกทัพลีพลโจรจับอาวุธมั่นหอกดาบและลาวก้าวทันเข้าประจันประจามิตร ไม่คิดเกรง
ไปด้วยหรือเปล่านะคะ
ด้วยพระเจ้าค่ะ
ไว้ใจได้แน่นะ
กระหม่อมฉันจะดูแลเป็นอย่างดี
ถ้าผัวจะเป็นอะไรแกกลับมาหัวขาดเลยนะ
พ่อข้าพเจ้าจะไม่ยอมให้หัวหลุด องค์ท่านคงไม่ยืนตรงนี้
คนละหอกถือหอกควงกอกกับต่างขยักยักยอกดูหมอกเม่งคนกระบี่ถือกระบี่ทีนักเลงคลื่นเพลงโห่ร้องกึกก้องไป
เชิญเสด็จพระองค์ท่าน นางสนมให้เต็มเมืองไปหมด
เมื่อมีกองทัพมาประชิด ทหารทุกคนพร้อมที่จะพลีชีพ เพื่อองค์อิสราเอล กองทัพมา พร้อมด้วยอาวุธครบมือ
ทหารสี่เราทัพพร้อมแล้ว ทำเสด็จโดยพระองค์ท่านอิสราเอล ดีมาก พวกมึงนี่ดีมาก ร่างกายแข็งขันกำยำกันดีมาก ฮะ ต้องขี่ด้วยเหรอ เอาไม่รู้อะ
ดูซิว่า กองทัพครั้งนี้ ระหว่างองค์อิสราเอล กับอุเรนทร ใครจะผู้มีชัยครับ ชมการไล่ลำ ขี่ม้านะครับ ของศิลปินในคณะ ลิเกซุปเปอร์ฮีโร่สอนลูกศิษย์รักครับ ขณะนี้ท่านกำลังชมผลงานการแสดงของลิเกลูกหลานท่านครับ ลิเกยุค 4.0 หัวเราะคลายเครียดกับทีมงานเดอะคอมเมเดี้นนำโดยน้องอาร์เดอะคอมเมเดี้
ตัวหลัง ไอตัวหลังแสดงว่าไม่ได้ฝึก
ตัวสุดท้ายน่าจะตายก่อนนะเพคะ
ฝนมา
แสนยานุภาพ ขององค์อิสราเอลนั้นยิ่งใหญ่นัก องค์อิสราเอล นำกองทัพ มุ่งสู่สมรภูมิรบ เพื่อประทะกับอุเรนทร ขอบคุณท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าเวที และไลฟ์สดทางบ้าน ที่ให้ความเมตตาครับติดตามชมผลงานการแสดงของลิเกลูกหลานท่าน เราเป็นลิเก คลายเครียดครับ ลิเกยุค 4.0 นี่คือความสามารถของศิลปิน ในบ้านของสุธิรักษ์
ดูแลพระองค์ด้วยนะเพคะ
เชิญเสด็จ ไปละฮะ
องค์หญิงไหมคะ นี่พวกเจ้า หญิงว่าการครั้งนี้ มองแล้วก็ดูแปลกๆถ้าเช่นนั้นหญิงจะตามเสด็จพี่ไปส่วนพวกเจ้าทุกคนดูแลที่นี่แทนข้าด้วยรู้ไหมระวังตัวด้วยนะเพคะองค์หญิง
ที่เราได้เห็นว่าสวามีกองทัพพระองค์ก็ติดตามไปด้วยด้วยความห่วงใย